คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
และนี่ก็จะเป็นลูกดอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ชายนะคะ สาธิตการยิงและการใส่ลูกดอกธนูไม้ตัวใหญ่นะคะ วิธีการใส่นะคะ เราต้องใส่ลูกดอกนะคะ ให้ชิดๆกับไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการยิงเป้าธนูไม้ตัวใหญ่ก่อนนะคะ
ดอกแรกนะคะ จะเป็นการยิงวัดระยะเพื่อกะเป้าค่ะ นี่จะเป็นการยิงครั้งที่สองนะคะ เป็นการเล็งเป้าค่ะ
จะมาสาธิตการใส่ธนูเล็กกันนะคะ วิธีการใส่นะคะ ต้องเอาลูกดอกให้ติดๆกับร่องไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการยิงแบบมือเดียวนะคะ แบบสองมือนะคะ จะทำได้ทั้งหมดสองท่าค่ะ มาดูท่าแรกกันก่อนนะคะ แบบสองมือท่าที่สองนะคะ จะใช้วิธีการจับแบบนี้ค่ะ